สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้กลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอกค่ะ ที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ ที่นี่ค่ะเป็นแหล่งผลิตผ้าทอมือที่ย้อมสีธรรมชาติ ที่นำเอาอัตลักษณ์เฉพาะถิ่นจากดอกบัวแดงค่ะ และพวกเขาค่ะยังได้รับแรงบันดาลใจจากสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการสืบสานลายผ้าไทยค่ะ และนอกจากนี้ค่ะพวกเขายังเติบโตเป็นต้นแบบด้านซอฟต์พาวเวอร์ของผ้าไทยที่โดดเด่นที่สุดของภาคอีสานอีกด้วยค่ะ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่คือหัวใจของหมู่บ้านกลุ่มทอผ้าโบราณบ้านโนนกอก โดยผู้ใหญ่บ้านอภิชาติพลบัวไข ได้รับแรงบันดาลใจจากพระราชดำริของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ให้จังหวัดอุดรธานีอนุรักษ์ลวดลายดั้งเดิม
ก็เห็นการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 กับพระราชินีครับคือสมเด็จพระพันปีหลวงพระองค์ท่านทำเกี่ยวกับงานทอผ้าไหม ทำเกี่ยวกับงานศิลปาชีพ ด้วยเด็กๆก็ว่าอยากจะทำเหมือนพระองค์ท่านตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นที่เห็น สารคดีพระองค์ท่านเห็นต่างๆก็คิดว่าเราต้องทำเหมือนพระองค์ท่านอันนี้เป็นแรงบันดาลใจในจุดเริ่มต้นที่จะอนุรักษ์นะครับ ก็ จากแรงบันดาลใจสู่งานวิชาการแล้วก็มาสู่งานพัฒนาเป็นอาชีพจากโอกาส จากหน่วยงานต่างๆเข้ามาตรงนี้ครับทำให้มีโอกาสแล้วก็มีการพัฒนาจนเป็นหมู่บ้านการทอหมู่บ้านทอผ้าย้อมจากสีจากดอกบัวแดงขึ้นชื่อระดับประเทศครับ ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าการนำศาสตร์พระราชา นำมาประยุกต์ใช้ทำให้เราพ้นผ่านวิกฤตในห้วงโควิดขึ้นมาได้เลยครับ แล้วในห้วงวิกฤตก็จะมีลายผ้า ลายขอตัว S ลายผ้าเจ้าฟ้า <coughs> ขึ้นมาในห้วงนั้นทำให้ จากที่เราติดโควิด การทอผ้าถดถอยลงทำให้เราได้นวัตกรรมสีดำจากดอกบัวขึ้น ในการเอานำดอกบัวไปหมักโคลนได้สีดำเสร็จแล้วก็มาทอผ้าส่งการประกวดลายแรกของประเทศไทยคือลายขอตัว S ขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตน์ครับ เสร็จแล้วทำให้โนนกอกได้รางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งด้วยเหตุที่ว่า เรานำนวัตกรรมที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาต่อยอดในห้วงโควิด เราก็ได้สีดำสีดำนั้นผมให้ชื่อว่าสีดำสยาม เป็นดำสยามเป็นความภาคภูมิใจ มากๆครับ